ฮัลโหล Say hi ค่ะทุกคนอยู่กับ NitchyArty แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาทำสกุชชี่ babythree น้องแกะค่ะ จากที่เราดูจากต้นคลิปไปแล้วนะคะ แน่นอนว่าวันนี้จะเป็นการทำน้องแกะแบบตาน้ำค่ะ ตาน้ำตัวตึงตัวฮิตที่หายากมากๆก็คือแบบเป็นตาน้ำสีทองนะ แล้วก็ความพิเศษของวันนี้ก็คือน้องเป็นตาใจด้วย นี่ถ้าเราจิ้มเราก็จะเห็นตาใจที่มันชัดขึ้นนะคะ ณิชชี่ได้ inspire มาจากตาของเจ้า Baby Three มากะลองนะคะ แต่วันนี้เราจะยืมตาของน้อง Baby Three มากะลองมาใส่เจ้า Baby Three วี สาม แกะกัน ตัวนี้นะคะคือเจ้าแกะ Baby Three วี สาม ตัวจริงค่ะน้องแกะ Baby Three วี สาม ตัวที่เราสร้างขึ้นมาเป็นสกุชชี่ handmade จากฝีมือของเราเองค่ะทุกคน จะเห็นได้ว่าสัดส่วนก็ใกล้เคียงกันนะ เกือบเท่ากันเลย ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปการทำสกุชชี่ของณิชชี่หลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะ สิ่งแรกที่เราจะเริ่มก็คล้ายๆกันเลยค่ะ คือใช้กระดาษ เอ สี่ พับครึ่งนะคะพอเราพับกระดาษ เอ สี่ วาดรูปแล้วเราตัดออกมา ก็จะได้สองแผ่นในการตัดครั้งเดียวค่ะ ซึ่งจะทำให้เราทำงานง่ายมากๆ วิธีการวาดแกะก็สามารถดูตามได้ในต้นคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าณิชชี่สอนวิธีการวาดแกะไว้อย่างละเอียดมากๆ แล้ววันนี้ด้วยความที่แกะเนี่ยมีอ c เซสซอรี่บนใบหน้าไม่ค่อยเยอะนะคะ มีแค่เขาบนหัวกับหูที่เป็นจุดเด่นของน้องแกะเลยก็คือเขามีสีขาวค่ะ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการใช้สีลงทั้งตัวเหมือนตัวอื่นๆนะคะ ทุกคนสามารถลงสีตามที่ณิชชี่ทำได้เลยค่ะ ซึ่งมันจะง่ายมากๆ แล้วก็ใครที่ไม่ชอบลงสีทำตัวแกะนี้รับรองว่าทุกคนจะ happy และมีความสุขมากๆกับการทำเจ้าแกะน้อยวันนี้เลยค่ะ แต่วันนี้นะคะด้วยความที่ณิชชี่อยากให้น้องแกะของเราพิเศษขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือจะเปลี่ยนตาน้องโดยใช้ตาของเจ้า Baby Three มากะลองที่เป็นตาใจมาใส่ในงานวันนี้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วตาใจจากเบบี้มากะลองเขาจะไม่สามารถใส่กับเจ้าแกะในเวอร์ชั่น วี สาม ได้ เราก็เลย create ขึ้นมาในงานวันนี้แทน เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นงานของเราใช่ไหม เราอยากได้หน้าแบบไหนแก้มอะไรก็ใส่ได้ตามใจชอบเลย และถ้าทุกคนใช้สีเมจิก สีมันก็จะทับไปโดนอีกฝั่งหนึ่งของกระดาษ ก็จะทำให้ทุกคนสามารถวาดรูปทั้งสองฝั่งได้ ที่มันตรงกันพอดีเป๊ะๆเลยค่ะ แต่วันนี้เราใช้สีไม่ค่อยเยอะเลยค่ะ ใช้แค่สีเทาตัดเส้น ใช้สีเทาอ่อนลงตามเส้น ที่เป็นส่วนของเงาของขนนะคะ จะได้ทำให้ภาพของเราดูมีมิติมากขึ้น แกะตัวนี้ก็จะได้ดูมีความแบบขนปุยๆนุ่มฟูขึ้นมานะคะ โดยการที่เราใช้สีเทา ค่อยๆระบายตามเงาของขน นิดหน่อย ก็สามารถทำตามณิชชี่ในคลิปได้เลยค่ะทุกคน ส่วนอื่นๆของเจ้าแกะนะคะ ก็จะลงตามสีของต้นฉบับเลย ก็คือเขามีสีชมพู หน้าท้องเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนการระบายหน้าของเจ้าแกะวันนี้ ทุกคนสามารถ create ได้ตามใจชอบเลย อยากได้เหม่งสีอะไรลงสีนั้นนะคะ อยากได้ตาโกดตากลิ้ง ตาอื่นๆใดๆ สามารถทำตามได้เลยค่ะ ส่วนใครไม่รู้ว่าถ้าจะทำตากลิ้งยังไง ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปอื่นๆของณิชชี่ได้เลยนะคะ มีสอนทำตากลิ้งไว้หลายคลิปเลย ที่สามารถขยับตาได้จริงๆตามต้นฉบับเลยค่ะอ้อแล้ววันนี้นะคะ ความพิเศษของเจ้าแกะวันนี้ก็คือเราจะเพิ่มความหนาของด้านข้างให้เจ้าแกะของเราด้วย เวลาบีบนะคะจะได้รู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไร เวลาบีบนะคะจะได้รู้สึกว่ามันแบบแน่นมืออะทุกคนมันบีบแล้วมันแบบฟินนะคะ เราก็เลยจะเพิ่มความหนาให้เขาด้วย เส้นตรงยาวๆที่เราเห็นอยู่ในคลิปนี้นะคะ จะเอาไว้แปะเป็นด้านข้าง เพิ่มความหนาให้เจ้าแกะ เบบี้ทรี ของเราค่ะ ดังนั้นนะคะ ณิชชี่จะใช้ความกว้างขนาด สี่ เซนและเหลือขอบด้านข้างอีกด้านละ หนึ่ง เซน เอาไว้แปะติดกับแผ่นด้านหน้าและแผ่นด้านหลังของเราค่ะทุกคน เหมือนอย่างทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ พอเราวาดรูปลงสีทุกอย่างเสร็จหมดแล้วทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ด้านหลังวันนี้ก็ทำง่ายมากๆเลย เพราะเราจะแค่ตัดเส้นและลงสีเทาลงไปตามขอบแบบนี้เฉยๆค่ะ เราก็จะเอาเทปใสขนาดใหญ่มาแปะลงไปให้ทั่วชิ้นงานของเราเลย สีในกล้องของเจ้าแกะอาจจะดูสว่างกว่าปกตินิดนึงนะคะ เพราะว่าณิชชี่ปรับแสงใหม่ ก็เลยทำให้น้องอาจจะดูสีซีดๆไป แต่ว่าตัวจริงของเจ้าแกะนี้ก็สีค่อนข้างจะสดอยู่นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือทุกคนมันเป็นงานศิลปะนะคะ มันมีความพลาดเป็นเรื่องธรรมดา ณิชชี่มาแชร์ไอเดียมาทำให้ทุกคนดู ก็ทำผิดพลาดได้เหมือนกันค่ะทุกคน อย่างเช่นวันนี้ที่ณิชชี่ทำตาออกมาแล้วตาน้องไม่เท่ากันนะคะ คือมองภายนอกอ่ะอาจน้องอาจจะดูแบบสมบูรณ์ดูโอเค แต่พอมาดูใกล้ๆ อ้าว ตาฝั่งนี้ใหญ่กว่าตาฝั่งนี้ซะงั้น แล้วจากนั้นก็พับครึ่งแล้วตัดออกมาค่ะการที่เราตัดพร้อมกันทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลัง จะทำให้ทั้งสองแผ่นมีขนาดที่เท่ากันเป๊ะพอดี แต่เราจะต้องจับให้ดีนะคะ อย่าให้กระดาษเลื่อนระหว่างตอนที่เราตัดค่ะ ที่ตัดกระดาษขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ที่ที่มีความพอดีกับกรอบหน้าของเจ้าแกะของเรานะคะ ขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่นแล้วก็วาดตาหัวใจลงไปในกระดาษแผ่นนั้นให้ตรงกับรูที่เราเจาะนะคะ หลังจากที่เราวาดและลงสีตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมตาน้ำกันค่ะ ตาน้ำวันนี้นะคะ ตั้งใจทำให้เหมือนกับของต้นฉบับเลย ก็คือเขาเนี่ยสามารถกลิ้งน้ำไปมาได้ใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยใช้น้ำมันจาก Baby Oil ใครไม่มี Baby Oil นะคะ ใช้น้ำมัน ใช้น้ำมันอย่างอื่นได้ที่เป็นสีขาว อ่านอกจาก Baby Oil ที่เคยทดลองแล้วก็จะมีน้ำมันยาหม่อง พวกพิมเสนอะไรแบบนี้ทุกคนที่เป็นน้ำมันนวดอะแต่ถ้าให้ดีเป็นสีขาวจะดีนะคะ แล้วก็สีเหลืองวันนี้ใช้เป็นน้ำเปล่าผสมสีลงไปค่ะ ณิชชี่ใช้สีเมจิกนะคะ จุ่มในน้ำเพื่อให้สีของเขาเนี่ยออกมานะคะ จริงๆอยากได้เป็นตาน้ำสีทองคล้ายๆกับต้นฉบับของเจ้าเบบี้ทีที่มีออกมา แต่ว่าทำออกมาแล้วสีค่อนข้างจะเหลืองเกินไป ทุกคนสามารถผสมสีส้มเข้าไปอีกนิดนึง ให้น้องมีความแบบเหลืองอมส้มจะได้ออกเป็นสีทองเหมือนกับของต้นฉบับได้เลยนะคะ น้ำกับน้ำมันนะคะ เขาจะไม่ผสมกัน เพราะว่ามวลความหนาแน่นของน้ำกับน้ำมันไม่เท่ากัน ดังนั้นมันเลยผสมกันไม่ได้นะคะ แล้วน้ำมันเนี่ยเบากว่าน้ำก็เลยลอยอยู่ข้างบน ส่วนน้ำหนักกว่าก็เลยอยู่ข้างล่างค่ะ น้ำมันที่เราเห็นก็เลยกลิ้งอยู่ข้างบนแล้วก็น้ำอยู่ข้างล่างน้ำมันอีกทีนึงนะคะ สีขาวที่ทุกคนเห็นในคลิปเนี่ยคือน้ำมันและสีเหลืองที่ทุกคนเห็นในคลิปคือน้ำเปล่าที่ณิชชี่เอาผสมกับสีเมจิกให้เกิดเป็นสีเหลืองค่ะทุกคน จากนั้นนะคะณิชชี่ก็จะแปะเทปกาวสองหน้าไว้ที่ขอบด้านละหนึ่งเซนทั้งด้านบนและด้านล่างของแถบที่จะเอาไว้ติดด้านข้างของเจ้าเบบี้ทีนะคะ ติดกาวสองหน้าเสร็จแล้วก็ตัดตามในคลิปได้เลยค่ะ ใครไม่มีกาวสองหน้าใช้เป็นกาวลาเท็กซ์หรือกาวน้ำใสธรรมดาทั่วไปได้เลยนะคะ เพราะเราใช้ติดกับด้านในกระดาษ แต่ถ้าใครไม่มีกาวเลยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราใช้เทปใสแบบเล็กนะคะ แปะติดให้ด้านหน้าและด้านหลังติดกันได้เลยค่ะ เราจะเอาแผ่นด้านข้างที่เราทำเสร็จเนี่ยไปติดไว้กับแผ่นด้านล่างที่เป็นรูปแกะนะคะ ทุกคนสามารถทำตามตัวอย่างในคลิปได้เลยค่ะ เราจะต้องดัดเส้นยาวๆเนี่ยตามรูปร่างของเจ้าแกะของเรานะคะ ณิชชี่วันนี้ใช้สำลีนะคะ ทุกคนก็จะเอาสำลียัดใส่ตัวของเจ้าแกะให้เต็มเลยค่ะทุกคนสามารถวางให้ได้เยอะที่สุดตามที่จะทำได้ได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเขาไม่มี สำลีอยู่ข้างในนะคะ พอบีบไปแล้วน้องก็เลยยับแล้วก็ย่นแบบนี้มันทำให้น้องไม่ฟูออกมาข้างนอกนะคะปะหลังจากที่เรายัดสำลีเข้าไปในตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาแผ่นด้านหน้าเข้ามาปิดค่ะ หลังจากที่ณิชชี่ปิดแผ่นด้านหน้าไปได้ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วก็จะยัดสำลีเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อเช็คความแน่นนะคะ พอเรายัดสำลีเข้าไปในน้องจนเต็มที่แล้วก็จะใช้เทปใสแปะทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้รอยทุกอย่างสนิทมั่นใจได้ว่าเขาติดกันสนิทดีแบบที่จะไม่หลุดออกมาตอนเราบีบเล่นนะคะหลังจากที่เราปิดสกอตเทปเก็บงานทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ แกะของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ทุกคนทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ส่วนใครที่ตามตรงไหนไม่ทันหรือสงสัยอะไรพิมพ์ถามณิชชี่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคนเลยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนด้วยความที่เป็น handmade นะคะ แล้วก็เป็นงานศิลปะบางทีมันก็จะไม่ได้แบบเป๊ะๆ ถึงแม้ว่าณิชชี่จะทำเจ้า Baby Three มาหลายตัวแล้วก็ตาม แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิดความผิดพลาดในการสร้างงานนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับน้องแกะ Baby Three วี สาม มีน้องหลายคนขอเข้ามาและตอนนี้ณิชชี่มาทำให้ทุกคนดูแล้วนะคะ เสียงวันนี้อาจจะแปลกๆนิดนึง หรือทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นอะไร ก็คือเป็นหวัดนะทุกคน <laughs> เสียงก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากให้ณิชชี่มาทำอะไรให้ดูอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป See you next clip bye bye ค่ะทุกคน See you bye bye.